แล้ว
เรากูไปใส่เอามาเรากูมา
หาเบิ่งหาเบิ่ง นี่
ฟ้าคือห้องแห้งสิ กูตกใจเลยว่างั้นเนี่ยว่ามันจะพาหัวกูว่างั้นเนี่ย
เฮ้ยคือได้ยินข่าวอยู่ว่ะ ภาคอีสานบ้านเฮาพายุเข้าว่ะ
แม่นติ ฟ้ากูวานน่ะ โอ้บ่แม่นละแม่กูบ่ได้ฟังข่าวฟังข่าวจักเที่ย พ่อฟ้ามันห้องแห้งเหลี่ยมปบแผบแผบแผบแล้วตั้งห้องทั้งอย่างอยู่เนี่ยกูก็ตกใจน้ำอยู่
โอ้ยเฮาต้องหาวิธีแล้วเฮ็ดจังไดดี ตะไคร้
พูดแล้วปักหัวจังไข่พูดแล้ว
เออ
หาผู้สาวซิงๆมาปักได้ติ
สิไปหาไสแล้ววะที่นี่
แม่น้ำมันนี่ก็สิบ่พ่อมีอยู่บ่
โอ้ยหาเบิ่งก่อนหาเบิ่งก่อน
กูก็ซิงคือกันได้ล่ะ บ่ต้องหาผู้แสบผู้สาวมาปักก็ได้
เจ้าแน่ใจบ่ลองเบิ่ง คันแน่ใจก็ ปากเบิ่ง
ได้เลย เดี๋ยวกูปักเอง เดี๋ยวมึงถ่ากูอยู่นี่ เดี๋ยวกูจัดการเอง เฮ้ย นี่ได้หัวยังไข่
แม่นแล้วแม่นแล้ว เอาเลยเอาเลยเอาเลย
ของแท้อะไรเนี่ย
ใส่เราจอบอ่ะ
คุณคุณคุณจอบมา
เอาเอาเอา มาจะถือให้เรา
มา กูได้มาแล้วเนี่ยพายุกับพายุเถอะแต่เบิ้งกูที่เฮ็ดเบิ้งเนี่ย
เอาลองเบิ่งมันแม่นแท้บ่
มึง เดี๋ยว เย้
จัดจัดจัดชุดนี้ละ ปากรถ
มา พายุกับพายุเถอะ มาเจอกับจ่าดอดมือเนี่ย เย้ หามึงเอ้ย กูบ่ได้สี่มือเดียวเนี่ย ถึงกับฝ่าผ้าหัวกูมันตี